คุณหอเอาไปไหนนี่ ฮะ พูดมาหน่อย
เอามานี่
ฮะ
เอามานี่เลย
เอามาเพื่อคันไหนครับ
นี่คันนี้
คันไหน
คันนี้
อ๋อ เว็บ2021เนาะ คันนี้นะ
อืม
นั่นเจ้าของใช่ไหมเสื้อเหลือง เดี๋ยวให้ดูก่อน นะครับ รถบรรทุกนะครับงานนี้ รถใช้งานจริงๆนะครับ ดอเลย
ไทย รถไทยเอง
บีบ
บีบเจฮะ
บีบจริงเลย
บีบมันเลิง
เอาคมถอยหน่อยสิ
ลาดี
ตัดได้จอดมันตัดจ้ะ ตั้ง มูกับจี้แล้วเนาะตั้ง ใครจะขับได้อะไรอย่างเงี้ย เร่งดูหน่อยเนาะ ไม่ได้
เอาอันใหม่มา
เออ เอาเร่งเออเช่า
นะมันจะหอบนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าเป็นลูกเดิม ที่มันหอบเพราะว่ามันหนักของด้วยเลยเหนื่อย
ทำมาทางไกลด้วยนะครับ เลยหอบ
เราเจ้าของลองขับดูนิดหนึ่งว่ามัน ยังไง
ครับ
มันดีกว่าเดิมไหมครับลองขับดูรอบหนึ่งก่อน
ดีกว่าเดิม
เพราะว่าพวก
ทางไหน
ทางนี้ก็ได้ยาวเนี่ยแล้วแต่ลองดู ถ้ามันขึ้นเราก็รู้เลย ขึ้นเร็ว เมียโทรตามแล้วจอน่ะ น่าจะเลิกให้เนาะ ยังไงครับ
ได้อยู่ครับ
ขึ้นไหม
ขึ้นอยู่ครับ
อ๋อครับผม เที่ยว
ไม่กล้าบิดแรงครับ <laughs> ไม่กล้าบิดแรง
ฮะ แต่รู้สึกว่ามันได้เลยใช่ไหม
ครับ
ครับงวดต่อไปก็แคมตัวหนึ่ง
ครับ
เราไม่ได้ซิ่งแต่ว่าเราทำงานเราขนของมันจะได้ นี่หน่อยเนาะ
ครับ
โอเค อันนี้มาจากไหนครับนี่
มาจากในเมืองสุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะครับมาจากสุรินทร์ดูผ่าน YouTube
ครับ
เห็นก็เลยมาเนาะ
ครับ
แล้วทำไมว่ารู้ว่าร้านอยู่ตรงนี้
เห็นแวบๆนะครับเห็นป้าย
อ๋อเห็นป้ายครับ <laughs> โอเคครับ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับอันนี้สุรินทร์เลยในเมืองสุรินทร์
ครับ
โอ้ครับ เดินทางปลอดภัยครับ